สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เรามาอัปเดตกันต่อค่ะ เรื่องราวของจ้าวลู่ซือนะคะ ก็ในตอนที่น้องเขาไลฟ์เนาะเมื่อวานไลฟ์ถึง สอง ช่วงด้วยกันนะคะ ในวันที่ สาม สิงหาคมนะคะ ปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ กลายเป็นประเด็นร้อนนะคะ ขยับอะไรก็มี โอ้โห คนพร้อมจะพูดถึงนะคะ จ้าวลู่ซือค่ะ เตรียมพร้อมที่จะลาออกจากวงการบันเทิงนะคะ หรือเปล่าใส่เครื่องหมายคำถามเอาไว้ เพราะว่าในไลฟ์น้องเขาก็มีแบบ พูดนะคะ ด้วยความสดใสนะ น้องเขาก็ดูว่ายิ้มแย้มแจ่มใสดีนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าอย่างไรก็ตามมันก็ต้องมีความกังวลใจแหละ เราก็คงจะเอ่อมองน้องเขาออกว่าน้องเขากลัวว่าแฟนๆนะคะ ที่รักน้องเขาเนี่ยคือแฟนๆที่รักจ้าวลู่ซือจะรู้สึกกังวลใจนะคะ ดังนั้นน้องเขาก็เลยต้องสดใสมากเป็นพิเศษในเวลาที่ไลฟ์นั่นเอง แล้วก็น้องบอกว่าถ้ามันเขาเรียกว่าถ้ามันตึงจริงๆนะคะ <laughs> มันตึงจริงๆน้องก็คงโอเคออกจากวงการนะไปทำร้านก๋วยเตี๋ยวเล็กๆก็ได้นะคะ ซึ่งบางบางท่านเนาะฟังเราก็รู้สึกสบายใจ แต่ว่าอย่างแอดวานเองแอดวานก็รู้สึกว่ามันก็คงถึงที่สุดของน้องจ้าวลู่ซือเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข่าวกันนะคะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในรอบๆนะคะของวันที่ สาม สิงหาคมแล้วก็วันที่ สี่ นะคะ ซึ่งมีการอัปเดตข่าวๆเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างในกรณีของจ้าวลู่ซือนะคะ จริงๆแล้วพอข่าวออกมาปุ๊บเนาะเรื่องราวระหว่างศิลปินกับบริษัทเอเจนซี่เนี่ยก็มีคนยกเคสตัวอย่างของหลายๆคนนะคะ อย่างคุณหยางจือเองแล้วก็คุณหยางมี่เองนะคะ พวกเธอก็เอ่อเคยที่จะแยกทางกับทางบริษัทเอเจนซี่มาแล้วนะคะ แต่ว่าทั้งคู่นะคะก็คือตามบทวิเคราะห์ของหลายๆเอ่อหลายๆนักข่าวอะไรเงี้ยที่เขาพูดกันก็คือว่าทั้งคู่เลือกที่จะแบบคือรอเวลาที่จะให้มันหมดนะคะ แล้วก็ bye bye ออกมา ดังนั้นแล้วทั้งหยางจือแล้วก็หยางมี่เองก็ยังคงรักษานะคะ มิตรภาพระหว่างความเป็นศิลปินกับบริษัทเก่าเอาไว้ได้นะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะทางบริษัทเอเจนซี่เนี่ยเขาก็ไม่อยากที่จะให้ดาราดังๆแล้วอะไรเงี้ยออกมาแน่นอน แต่ว่าในเมื่อนะคะ ในเมื่อพวกเขาก็ไม่ได้ต่อสัญญา แล้วก็พอมีการนัดประชุมพูดคุยแล้วก็คือ ก็ยังคงยืนยันคำเดิม ก็อย่างคุณหยางจือกับคุณหยางมี่ก็คือออกแน่ๆ ดังนั้นแล้วก็คือพอสัญญาหมดพวกเธอก็ออกมา แล้วก็แน่นอนนะคะ ศิลปินที่มีชื่อเสียง แล้วก็มีฐานแฟนคลับเยอะๆ อย่างคุณหยางจือ แล้วก็คุณหยางมี่เธอก็สามารถจะก้าวเดินอย่างมั่นคงนะคะได้ ซึ่งจริงก็มีตัวอย่างจากรุ่นพี่นะ เยอะๆนะคะ ก็หลายๆท่านเลยค่ะ ทีนี้ในเคสของจ้าวลู่ซือนะคะ อย่างที่น้องเขาทำออกมาเนาะก็คือโพสต์ข้อความยาวเหยียบบนเหวยป๋ออะไรเงี้ยค่ะ ก็มีแบ่งเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆนะคะ คือกลุ่มผู้ใหญ่แล้วก็กลุ่มของ เหล่าบรรดาแฟนคลับซึ่งยังคงอาจจะมีความเด็กๆอยู่หรือว่าความแบบเข้าใจในตัวในตัวสถานการณ์ของศิลปินแต่ว่าบางอย่างเนี่ยมันใช้กับหลักกฎหมายไม่ได้นะคะก็ต้องรอดูใครอดทนนะคะได้มากที่สุดในกระบวนการของกฎหมายเนี่ยคนนั้นก็จะได้รับเขาเรียกอะไรได้ได้รับการเจ็บตัวน้อยที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้กับทางจ้าวลู่ซือด้วยนะคะแล้วก็ทางค่ายเองเขาก็ต้องเจ็บหนักเช่นเดียวกันเพราะว่าอย่างที่พวกเรานะคะมั่นใจได้เลยว่ารายได้หลักนะคะของเอเจนซี่นี้มาจากจ้าวลู่ซือแน่นอนนะคะเดี๋ยวเรานะคะมาสรุปประเด็นเอาไว้นิดนึงนะคะเผื่อว่าเดี๋ยวผ่านไปอีกสักแบบ สามสี่ เดือนอะไรเงี้ยแล้วกลับมาฟังเดี๋ยวจะแบบลืมเนื้อหาว่าตกลงมันเกิดมาจากอะไรนะคะนั่นก็คือประเด็นของน้องจ้าวลู่ซือที่โพสต์ขึ้นไปบนเวยป๋อนะคะประมาณว่าบริษัทต้นสังกัดเนี่ยสัญญานะคะว่าจะชดเชยค่าเสียหายจากการ ผิดสัญญาในการเป็นพรีเซนเตอร์หรืออะไรก็ตามที่ตอนนั้นน้องจ้าวลู่ซือมีปัญหาในระหว่างเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลนะคะแล้วก็การฟื้นฟูร่างกายแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็กลับมาหักเงินของเธอไปนะคะ สองจุดศูนย์ห้า ล้านหยวนจากบัญชีของเธอนะคะแล้วก็มาข้อที่สองใหญ่ๆก็คือบริษัทต้นสังกัดนะคะยังคงไม่ยอมคืนสิทธิ์การดำเนินงานสตูดิโอจ้าวลู่ซือเนี่ยให้กับทางจ้าวลู่ซือก็คือจุดนี้เข้าใจเนาะบริษัทยังคงเป็นเจ้าของสิทธิ์ในการดำเนินงานสตูดิโอของจ้าวลู่ซืออยู่แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จ้าวลู่ซือไม่สามารถจะเรียกคืนสิทธิ์ได้ค่ะแล้วก็ข้อสามก็คือว่าจ้าวลู่ซือนั้นได้ติดต่อกับบริษัทเพื่อขอเจรจายุติสัญญาแต่บริษัทนั้นกลับไม่ใส่ใจเธอนะคะโดยอ้างว่าก็มีคนในครอบครัวของพวกเขาป่วยแล้วก็ปฏิเสธที่จะยุติสัญญากับจ้าวลู่ซือค่ะซึ่งแสดงให้เห็นว่านะคะบริษัทก็พึ่งพานะคะเธอในการช่วยเหลือพยุงบริษัทแล้วก็ขอร้องประมาณว่า ยังไงดีถ้าเกิดจะเลิกสัญญาก็ให้จ้าวลู่ซือเป็นฝ่ายที่ระบุมาว่าจะเลิกฝ่ายเดียวนะคะซึ่งณจุดนี้โอโดนค่าปรับนะคะเยอะแยะมากมายทีเดียวค่ะแล้วก็ประเด็นที่สี่ก็คือนะคะทางบริษัทเนี่ยมาขู่นะคะทางจ้าวลู่ซือว่าห้ามโพสต์ข้อความบนเวยป๋ออีกนะไม่เช่นนั้นเนี่ยก็คือจะจะแบบต้องโดนแบนแน่ๆต้องอย่างโน้นอย่างนี้นะคะก็คือมีการขู่จ้าวลู่ซือไปแล้วก็บอกว่าเนี่ยมันยังไม่ใช่จำนวนเงินสุดท้ายนะคือ สองจุดศูนย์ห้า ล้านหยวนที่ถูกหักออกไปนะคะยังจะต้องมีอีกนะคะที่จะต้องไปเอาเงินจากทางบัญชีของจ้าวลู่ซือค่ะดังนั้นนี่ก็เป็นประเด็นสำคัญเลยนะคะแล้วก็ประเด็นที่ห้านะคะก็คือคำพูดของจ้าวลู่ซือที่ว่าไอประโยคสุดท้ายนะคะคือในตอนนั้นน่ะเออในตอนนั้นเธอคงจะแบบเออไปแจ้งตำรวจแล้วนะคะถ้าแจ้งตำรวจไปแล้วก็ดีอะไรประมาณเนี้ยคือหมายความว่านะคะมี มีแบบคือความหมายแฝงก็คือว่ามีการเหมือนกับ ทำลายนะคะมีคนทำร้ายเธอซึ่งมาจากบริษัทจริงๆคำว่าทำลายก็คือการเป็นผู้อยู่เบื้องหลังในการโพสต์บนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียที่มีการโจมตีจ้าวลู่ซือมาโดยตลอดนะคะนี่ก็คือในความหมายของจ้าวลู่ซือนะคะหลังจากนั้นนะคะข่าวข่าวต่างๆก็ติดตามมาเยอะแยะเลยนะคะก็มีผู้ที่นำเคสนี้เปรียบเทียบกับในกรณีของคุณจีจิงวี่อีกทีหนึ่งแล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญในวงการบันเทิงมาประเมินค่าความเสียหายการเลิกจ้างนะคะของจ้าวลู่ซือฝ่ายเดียวโดยที่เป็นแบบจ้าวลู่ซือระบุว่าจะอยากยกเลิกเพียงแค่ฝ่ายเดียวเท่านั้นอาจจะสูงถึงสี่ร้อยล้านหยวนด้วยกันนะคะซึ่งประมาณ สองพัน ล้านบาทอันนี้ถือว่าสูงนะเพื่อนๆมันมันสูงมากเลยแล้วก็ที่สำคัญคือแอดวานคิดว่าน้องจ้าวลู่ซือก็คงจะไม่ คงจะไม่จ่ายเงินจำนวนนี้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเงินที่ทางบริษัทเอเจนซี่ได้ไปก็เป็นเป็นน้ำพักน้ำแรงของจ้าวลู่ซือทั้งหมดนะคะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นจ้าวลู่ซือจะต้องไปหาเงินมาจ่ายอีกทำไมสี่ร้อยล้านหยวนนะคะอย่างมากก็แบบเออหยุดหยุดไปนะคะคือเออบริษัทจะไปรับงานอะไรมาก็ก็รับไปนะคะแต่ว่าไม่ทำ <laughs> ก็คือไม่ไม่ยินดีนะคะจริงๆในสัญญาก็น่าจะมีการพูดถึงว่างานใดๆก็ตามที่ทางเอเจนซี่จะรับมาก็น่าจะได้พูดคุยนะคะกับทางศิลปินก่อนในเรื่องของตารางแล้วก็ในเรื่องของความ สมัครใจในการที่จะเข้าร่วมนะคะโปรเจกต์นี้หรือเปล่าซึ่งแอดวานคิดว่านะคะแอดวานคิดว่าในเนื้อหาของสัญญาเนี่ยก็น่าจะมีระบุเอาไว้ด้วยนะคะอย่างเช่นคำว่าความเหมาะสมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งจ้าวลู่ซือของพวกเราก็มีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธได้เช่นเดียวกันนะคะ <laughs> อันนี้เนาะอันนี้ก็พูดแบบกลางๆแล้วกันเราก็ไม่เห็นเนื้อหาในจดหมายนะคะแต่สิ่งที่ทำให้แบบอย่างแอดวานเองก็ช็อกแล้วก็แอดวานคิดว่าจะมีเพื่อนๆหลายๆท่านที่ช็อกด้วยนั่นก็คือในปี สองพันยี่สิบสาม มีการต่อสัญญานะคะซึ่งณจุดนี้ ถ้าน้องเขาใจแข็งนิดนึงเนาะทำเหมือนคุณหยางจือแล้วก็คุณหยางมี่นะคะก็คือยืนยันเลยว่าไม่ต่อเออไม่ต่อนะคะเราก็เลิกกันไปอย่างดี <laughs> ป่านนี้น้องออกมาได้แล้วนะคะแต่ก็อย่างว่าแหละคงจะโดนกล่อมอ่ะเออโดนเกลี้ยกล่อมนะคะคือคนที่จะแบบเวอร์ยังไงดีเอาเงินคนอื่นได้มันก็ไร้กาจเนาะอย่างบริษัทเอเจนซี่แล้วก็ยิ่งเป็นสายเงินสายเลือดที่จะต้องหล่อเลี้ยงบริษัทด้วยก็คงจะเกลี้ยกล่อมสุดฤทธิ์แต่คำเกลี้ยกล่อมนั้นนะคะน้องจ้าวลู่ซือไม่รู้เช็คในสัญญาหรือเปล่าคือคำพูดใดๆก็ตามที่เป็นคำพูดที่มีเนื้อหาที่ทำให้ใจเราอ่อนจนกระทั่งสามารถจะยกปากกาแล้วก็เซ็นได้เนี่ยมันจะต้องมีระบุไว้เป็นไอ้นี่ด้วยเนาะเป็นลายลักษณ์อักษรในสัญญาด้วยนะคะอืมจุดนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันไม่เห็นสัญญาค่ะเอาล่ะอย่างไรก็ตามนะคะคือมีหลังจากที่มีคนคำนวณเนาะว่าสี่ร้อยล้านหยวนเป็นเงินที่ค่าปรับที่จ้าวลู่ซือนั้นนะคะจะต้องจ่ายเมื่อเป็นผู้ยกเลิกสัญญาฝ่ายเดียวนะคะซึ่ง สี่ร้อยล้านหยวนนั้นนะคะพอข่าววันที่สี่ออกมาก็มีคนบอกว่าเนี่ยมันคิดเป็นสิบเท่าเลยนะของรายได้ต่อปีของจ้าวลู่ซือค่ะนั่นก็คือรายได้สิบเท่าเอาคูณเข้าไปโอ้โห ขูดเลือดขูดเนื้ออันนี้มันไม่รู้เหมือนกันเนาะนักกฎหมายคงต้องต้องเข้ามามีส่วนร่วมคืออย่างนี้ถือได้ว่าเป็นสัญญาที่ สัญญาที่เป็นธรรมหรือเปล่านะคะเออเมืองเมืองจีนไม่มีคุณกันจอมพลังใช่ไหมคะไม่มีโหนกระแสใช่ไหมล่ะเอออ่ะมันก็ไม่รู้เหมือนกันต้องถ้าจะขึ้นศาลแต่ว่าน้องจ้าวลู่ซือดูท่าทางแล้วน้องไม่ได้อยากจะขึ้นศาลนะคะเพราะว่าน้องบอกว่าระยะเวลามันก็ยาวนานนะแล้วก็เป็นไปได้ว่ามันจะเกินสี่ปีด้วยนะคะนั่นก็คือหมดสัญญาแล้วสี่ปีนั่นเองค่ะก็เอาเป็นว่านะคะข่าวลือตอนนี้ทั้งสองฝ่ายก็มีเขาเรียกว่าอะไรดีอ่ะอาจจะนะคะอาจจะพูดคุยกันได้ก็ได้ โอ้ยากมากนะอาจจะยากมากนะคะมีข่าวลือค่ะในวันที่สี่นะคะในวันที่สี่สิงหาคมปีสองพันยี่สิบห้านะคะว่าทั้งสองฝ่ายวางแผนที่จะร่วมกันออกแถลงการนะคะเลิกจ้างในเวลาที่ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาของวันที่สองสิงหาคมซึ่งมันผ่านมาแล้วนั่นเองแต่ว่านะคะทางบริษัทนะคะผิดสัญญากระทันหันนะคะดังนั้นจ้าวลู่ซือก็เลยนะคะใช้บัญชีเว่ยป๋อของเธอเองนั่นแหละค่ะโพสต์ขึ้นมากดดันนะคะ บริษัทขึ้นไปแบบผ่านแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียนะคะอันนี้ก็คือมันเป็นข่าวลือนะเพื่อนๆเขาอ้างมาเขาอ้างตามเนื้อข่าวมานะคะว่าอะไรเป็นสิ่งที่เป็นจุดที่จ้าวลู่ซือนั้นตัดสินใจที่จะโพสต์ขึ้นบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียนั่นเองค่ะมันก็เป็นความสัมพันธ์ที่เรียกได้ว่าตอนนี้มีรักๆเกลียดๆนะคะระหว่างจ้าวลู่ซือกับบริษัทต้นสังกัดนะคะซึ่งในปี สองพันสิบเก้า นะคะบริษัทเนี้ยประสบภาวะขาดทุนนะคะมากกว่าเจ็ดสิบล้านหยวนค่ะดังนั้นแล้วนะคะโอ้โหจ้าวลู่ซือเป็นผู้ช่วยชีวิตบริษัทนี้เอาไว้เลยค่ะเพราะว่าในปี สองพันยี่สิบ นะคะองค์หญิงสามได้ on air ค่ะเพื่อนๆก็ช่วยกอบกู้บริษัทเอาไว้นะคะนับตั้งแต่นั้นจ้าวลู่ซือก็กลายเป็นนะคะกำลังแบบกระดูกสันหลังของบริษัทเลยค่ะแล้วหลังจากนะคะเฉียนเฉียนน่ะหลังจากองค์หญิงสามแล้วจ้าวลู่ซือก็ได้แสดงนะคะซีรีส์โปรเจกต์แบบที่ดีๆแล้วก็ได้คู่กับพระเอกที่สามารถที่จะแบบเป็นกระแสได้ทุกๆเรื่องเลยนะคะจนกระทั่งนะคะมาเรื่อยๆกำลังมาได้อย่างดีเลยจุดพีคสุดๆกับการที่ได้ร่วมงานนะคะทางด้านแฟชั่นทางด้านความสวยความงามนะคะแบรนด์แบรนด์ที่เป็นแบรนด์ high-end จากต่างประเทศนะคะกำลังดีงามเลยเพื่อนๆสองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสามจากนั้นปลายปีสองพันยี่สิบสี่นะคะซึ่งก็น้องจ้าวลู่ซือนั้นเริ่มผอมมาเรื่อยๆจนกระทั่งผอมเหลือแต่กระดูกจนทุกคนก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นนะจากนั้นพอปลายปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะเรื่องราวก็ระเบิดตู้มออกมาค่ะหลังจากที่จ้าวลู่ซือต้องเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลอย่างด่วนเลยนะคะจากนั้นก็มีการเปิดเผยข้อมูลของการแบบเออเรื่องภาวะของโรคซึมเศร้าอะไรด้วยแล้วก็ทางบริษัทเองนะคะก็ถูกกล่าวหาว่าปกปิดอาการนะคะของเธอมาโดยตลอดแล้วยังคงบังคับให้เธอทำงานหนักค่ะแล้วก็ แบบยังไงดีล่ะ ก็คือพออยู่ในโรงพยาบาลแป๊บเดียวก็ต้องออกมาอีกแล้ว ซึ่งทุกคนเหมือนกับว่าตอนนั้นบริษัทเองก็โดนหนักนะคะ ว่าเอ้ยบังคับให้มาทำงานหรือเปล่า แล้วตอนนี้ลดทีมงานนะคะ ดูแลระดับนางเอกอย่างจ้าวลู่ซือเหลือเพียงแค่ไม่ถึงสามคนเพื่อนๆขาพนักงาน เพราะฉะนั้นแล้วอันนี้เป็นข่าวจากทางจีนนะเพื่อนๆ ซึ่งมันก็ทำให้นะคะ มันดูไม่เหมาะสมนะคะ ก็น่าจะเป็นไปได้ที่บริษัทนี้ก็มีปัญหาเรื่องการเงินอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะ ไอ้ตัวที่เป็นโลโก้ใบรับรองเนาะของบริษัทนี้นะคะ บริษัทต้นสังกัดบนหน้าโฮมเพจของจ้าวลู่ซือก็หายไปด้วยนะคะ เอ็ม ซี เอ็น นะเพื่อนๆ ก็โดยทางจ้าวลู่ซือไม่ได้เป็นผู้เอาออกนะคะ สรุปแล้วคือทางบริษัทนั่นเองค่ะ เอาออก แล้วก็อ้างว่านะคะ อ้างว่าถึงเอาออกก็ไม่ไม่ได้หมายความว่าสัญญาจะถูกยกเลิกนะ สัญญายังไม่ถูกยกเลิก คือจ้าวลู่ซือยังอยู่นะคะ อยู่ในเอเจนซี่บริษัทนี้นะคะ แล้วก็พอต่อมาประกาศอีกเนาะวันที่สามที่พวกเราเห็นกันทางด้านของบริษัทต้นสังกัดก็ยังยืนยันว่าไม่ได้มีการยกเลิกสัญญาแต่อย่างไรยังมีผลอยู่นะคะแล้วก็อืมสิ่งที่เกิดขึ้นก็เศร้าๆอ่ะเพื่อนๆ แล้วก็แน่นอนนะคะ สิ่งที่มันมีอยู่บนโลกอินเทอร์เน็ตอยู่ตลอดเวลาเนาะการโจมตีหรืออะไรแบบนี้นะคะ พวกเราพร้อมจะเชื่อเลยนะว่าเออสิ่งที่เกิดขึ้นมันต้องเป็นคนในนั่นแหละเออคนในที่พยายามที่จะสร้างข่าวข่าวที่ไม่ดีนะคะ เกี่ยวกับจ้าวลู่ซือ เพราะว่านะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นบริษัทเอเจนซี่ที่ดูแลศิลปินดีๆเนี่ยเขาต้องจัดการนะคะ พาพวก account เหล่านั้นเนี่ยขึ้นไปที่ศาลแล้วล่ะค่ะเออต้องเอาไปจัดการนะคะเพื่อนๆเอาล่ะทีนี้เนี่ยในช่วงเวลานี้นะคะถ้าถ้าเราได้ดูเนื้อข่าวจากทางจีนก็มีหลายคนบอกเหมือนกันว่าเออถ้าจ้าวลู่ซือเงียบไปสี่ปีในช่วงนี้อาจจะดีที่สุดนะคะเพราะว่ามันเป็นจุดที่พีคในตอนที่น้องเขาจะต้อง stop แล้วก็ในในทุกๆข้อมูลเนี่ยทุกคนรู้ว่าเกิดขึ้นนะคะจากเอเจนซี่นะคะเพราะฉะนั้นแล้วมันก็เป็นอะไรที่น้องเขาก็ยังคงคงลอยอยู่แบบสวยๆนะคะถึงแม้ว่าในช่วงต่อมาเออน้องเขาหยุดงานอยู่แล้วจะมีคนอื่นนะคะขึ้นมาแทนที่ในในจุดที่เป็นรุ่นเก้าสิบห้านางเอกเก้าสิบห้าอะไรเงี้ยแต่ก็ยังถือว่าจ้าวลู่ซือจะอยู่ใน history ของวงการบันเทิงแบบแบบจุดสูงสุดในตอนที่น้องเขาแบบจะต้องหยุดหยุดงานไปนะคะแล้วน้องเขาไม่ได้หยุดเพราะว่าเพราะว่าน้องเขาไม่ไม่สามารถที่จะคงความนิยมอะไรได้นะไม่ใช่แต่มันเกี่ยวข้องกับบริษัทเอเจนซี่โดยตรงเลยนะคะซึ่งพวกเราก็รู้ดีว่าการเอาชนะกันทางกฎหมายเนี่ยเจ็บตัวทั้งคู่แน่นอนเลยนะคะแล้วก็นอกจากนี้นะคะก็ทุกคนมีความคิดเห็นเหมือนกันก็คือหากว่าจ้าวลู่ซือต้องการจะยกเลิกสัญญานะคะแบบที่เออเจ็บตัวแบบให้ให้เจ็บตัวน้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้แต่ว่ามันมีราคาที่ต้องจ่ายอยู่แล้วควรจะมีทีมกฎหมายนะคะจ้างทนายความทีมงานมืออาชีพสุดๆเอามาช่วยเหลือนะคะห้ามอย่าเลยอย่าใช้การฟ้องร้องทางออนไลน์นะคะชาวเน็ตทั้งหลายเนี่ยก็คือไม่ได้มีทางที่จะไปตัดสิน ค่าเลิกจ้างที่เหมาะสมได้ไม่ได้จะมีใครมาช่วยจ่ายแล้วก็ไม่ได้จะแบบเขาเรียกว่าอะไรอะคืออย่าไปฟ้องบนออนไลน์นะคะไม่ถูกต้องทำแบบนี้นะคะแล้วก็จะช่วยให้จ่ายน้อยลงไหมไม่เกี่ยวเลยนะคะอาจจะได้คดีอาญาเพิ่มมาอีกด้วยซ้ำไปเพราะเพราะฉะนั้นนะคะก็ควรที่จะแบบมีทีมกฎหมายที่แน่นๆเอาไว้ค่ะซึ่งจริงๆแล้วก็คิดว่าน้องจ้าวลู่ซือก็ต้องต้องสู้เนาะแล้วก็ต้องสู้ให้รอบทิศด้วยนะคะสงครามนะคะด้านความคิดเห็นสาธารณะแบบนี้ก็ยิ่งทำให้ แฟนคลับเองหรืออะไรเองนะคะก็มีความวิตกกังวลแล้วก็บางคนก็ความคิดเด็กเกินไปนะคะก็ยุให้ให้ว่าเออพูดดีแล้วพูดออกมาเลยมีอะไรอีกเก็บในใจพูดออกมาอีกแต่ว่าการพูดออกมาทุกครั้งเนี่ยถ้าไม่มีหลักฐานมาประกอบนะเพื่อนๆมันจะกลายเป็นการกล่าวหานะคะกล่าวหาแล้วทีนี้มันจะกลายเป็นว่าใส่ข้อมูลนะคะที่เป็นเท็จขึ้นมาบนบนโลกออนไลน์นะคะแล้วก็จะต้องโดนมันเป็นคดีอาญาซึ่งมันก็น่ากลัว <laughs> คดีอาญามันมีความที่มีความเสี่ยงที่จะต้องเข้าไปอยู่ในเรือนจำนะคะเพราะฉะนั้นอย่าไปยุเลยไม่ดีหรอกนะคะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรา ให้กำลังใจน้องจ้าวลู่ซือแล้วก็น้องจ้าวลู่ซือในตอนไลฟ์ก็มีอะไรหลายๆอย่างที่พวกเราก็ได้เห็นเนาะถึงความตั้งใจของน้องเขานะคะแล้วน้องเขาก็ ปิดรับกิฟต์นะไม่ไม่ต้องส่งกิฟต์ต้องอะไรอย่างนี้นะคะน้องเขาอยากจะไลฟ์อยากจะพูดคุยกับแฟนๆเพราะน้องเขาก็คงคิดว่าแฟนๆของน้องเนี่ยคงจะมีความกุ้มใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะน้องเขายังพูดถึงในเรื่องเทศกาลดนตรีด้วยนะน้องเขาก็บอกว่าคงไม่ไม่ไปแล้วนะคะ <laughs> ต่อไปเทศกาลดนตรีอะไรเงี้ยเพราะว่าน้องเขาก็ถ่อมตัวว่าน้องเขาก็รู้ว่าน้องเขาร้องเพลงคือพอฟังได้อะไรเงี้ยค่ะร้องให้เพื่อนๆฟังร้องให้อะไรฟังแต่ว่าถ้าจะให้ไปร้องแบบในระดับเทศกาลดนตรีอีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คงไม่ไปแล้วแล้วก็ไปเธอไปออกงานทีไรก็ทำให้แฟนๆรู้สึกแบบลำบากเนาะต้องจองตั๋วเดินทางไกลต้องอะไรอย่างนี้นะคะดังนั้นเธอก็บอกว่าเธอเองก็ไม่ไม่อยากไปจริงๆต่อไปนี้ไม่ไม่ไปอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ถามว่าเธอชอบร้องเพลงไหมนะคะจ้าวลู่ซือชอบร้องเพลงแล้วเธอก็บอกว่าสนุกกับมันอยู่แล้วนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะเดี๋ยวก็คงจะมีวิธีการอื่นๆเนาะที่เราจะได้เห็นน้องจ้าวลู่ซือร้องเพลงนะคะอาจจะเป็นโต้อินหรืออะไรก็ว่าไปแต่ว่าน้องเขาก็ได้ได้เล่ามาแล้วว่าเออเทศกาลดนตรีคงไม่ไปอีกแล้วนะคะแล้วก็เหล่าบรรดาแฟนๆก็น่ารักเนาะบอกว่านี่นะเดี๋ยวถ้าไปเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวที่ไหนอะไรยังไงเนี่ยนะคะก็อย่าลืมส่งข่าวด้วยเพราะว่าเดี๋ยวเหล่าบรรดาแฟนคลับเองนะคะก็จะไปแบบอุดหนุนนะคะเต็มที่เลยนะคะก็อะไรก็ได้ที่น้องทำแล้วมีความสุขนะคะไม่เป็นไรค่ะสี่ปีนะจ้าวลู่ซือก็เดี๋ยวพวกเรารอนะคะไม่ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นค่ะแล้วก็คงได้เจอน้องเขาบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียบ้างนะคะแต่อย่างไรก็ตามตอนนี้เราก็ต้องลุ้นกันเนาะอาจจะมีปาฏิหาริย์ก็ได้แต่ว่า ปาฏิหาริย์แบบไม่เจ็บตัวที่ไม่ต้องจ่ายตังค์เลยเนี่ยน้อย <laughs> น้อยมากสัญญามันเซ็นไปแล้วเพื่อนๆเออมันก็ต้องไปหาทางลงกันดีๆนะคะซึ่งเรื่องแบบนี้เนาะในวงการบันเทิงมันก็คนรู้จักกันทั้งนั้นไม่น่าจะแบบมีใครที่จะเข้ามา เข้ามาเป็นตัวกลางไกล่เกลี่ยหรืออะไรแบบนี้เนาะแต่ว่า สี่ร้อย ล้านเนี่ยแอดวานคิดว่าจ้าวลู่ซือไม่จ่ายอยู่แล้วนะคะ <laughs> ไม่จ่ายอยู่แล้วอย่างมากก็คืออาอยู่ต่อไปให้มันจบนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องลุ้นว่าบริษัทนะคะจะไปก่อนหรือว่าหรือว่านะคะอะไรจะเกิดขึ้นนะคะเอาละค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆแล้วก็เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรนะคะกับเรื่องนี้ก็สามารถที่จะพูดคุยแสดงความคิดเห็นมากันได้เลยนะคะก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆค่ะหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ